สวัสดีครับอ่าจากที่ได้นะครับผมไลฟ์สดแล้วก็ลงคลิปมือสองไปนะครับอ่ามาแล้วมาแล้วนะครับผม นี่ลูกค้าเล็งเป็นคันนี้นะครับ มาจากอำเภอเมืองอุดรนะครับผมเห็นภูผารีวิวก็ นะครับสนใจช่วงโปรตรุษจีนนี้นะครับมือสองเราก็ไม่น้อยหน้านะครับผมจัดโปรส่วนลดพิเศษให้ นะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าจะปิดการขายกันได้ไหมนะครับลูกค้าก็สนใจเป็นตัวนี้นะครับ แอล สาม สอง หนึ่ง แปด เอส พี ตัวนี้ก็ทางงวดดูสบายสบายนะครับนะนี่นะครับลูกค้า มาดูด้วยกันนะครับ ของคุณประดิษฐ์นะครับผม พาลูกค้ามานะครับ นี่
พูดเอง
<laughs> อ่าลองลองฟังเสียงเครื่องมาหน่อยนะครับเนี่ย นี่นะครับ คันนี้รถปีหกห้า นะครับ ใส่งานมาแปดร้อยชั่วโมงใส่งานมาหน่อย นะครับคันนี้ตรวจเช็คเสร็จแล้วด้วยนะครับ อ่า ลองฟังเสียงเครื่องบ้างได้ครับ สร้างเพลงลองกันเร่งเครื่องเลยนะครับ อันเดี๋ยวเดี๋ยวให้สร้างเร่งเครื่องให้ฟัง ระวังควันเนี่ยนะครับ อ่า ให้ช่างลองให้ดูนะครับ หรือว่าจะพาทีมช่างของลูกค้ามาดูรถช่วยกันแบบนี้ก็ได้นะครับยินดีนะครับ อ่าตัวนี้ รถมาจากไหน ลพบุรีนะครับผมอ่าคันนี้รถสวยมากนะครับ โอ้โห พี ที โอ คันนี้ ยังไม่ได้ใช้เลยครับเนี่ย <laughs> แหมเครื่องสวยจริงคันนี้ ยินดีด้วยนะครับลูกค้าจองเนี่ยแต่ว่ายาง มีรอยการใช้งานบ้างนะครับก็เหมือนว่าแหละครับรถมือสองยางหน้านี่ ถ้าว่าจองนี่ต้องได้เปลี่ยนครับ กี่ชั่วโมงเดี๋ยวดูสักหน่อย เห็นไหมครับผมอ่าชั่วโมงการใช้งานนะครับ แปดร้อยสี่ชั่วโมงนะครับอันนี้เครื่องเดิมๆเลยนะครับ อ่าครับเราให้ดู ภายในแบบนี้ได้เลยนะครับที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับ คันนี้สีเดิมนะครับสวยมากนะครับสีสดใช้งานมาน้อยนะครับใบดันดิน คันนี้ใช้งานมาหน่อยครับแปดร้อยชั่วโมงหนึ่งครับผม <laughs>
สีเก็บยังไงเปลี่ยนยังไงนะครับ
อ่าถ้าว่าจองเดี๋ยวพิเศษเปลี่ยนให้ไหมเลยนะครับผม งวดย่อยเดือนละสองพัน สองพันว่าปีอ่าคันนี้ประมาณปีละห้าหมื่น นะครับแมนครับผม นี่นะครับลูกค้าก็ตกลงนะผมจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า อ่ะสั่งเพลงสั่งเพลงเดี๋ยวเขากล่องน้ำกันก่อนนะครับโอเคลูกค้าโอเคแล้วเอ้าเดี๋ยวขอถ่ายรูปเลยนะครับผมอ่า ลูกค้าก็ตกลงจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมีกำลังเซ็นสัญญากันนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะมาดูรถลองรถแบบนี้ก็สามารถติดต่อภูผาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมตรงนี้นะครับอ่าสนใจก็ติดต่อกันมานะครับ ดูแล้วถูกใจฝากพ่อแม่พี่น้องนะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุง แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมเซลภูผาสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย